เลยค่ะ
ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราให้ไบร์ทวินเนี่ย
กล้องไหน
ครับ
ทักทายแฟนๆก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับวินเชิญครับ
สวัสดีครับกล้องไหนวะพี่
กล้อง
กลางเหรอ สวัสดีครับผมวินนะครับวินเมธวินครับ
สวัสดีครับไมค์ครับ
ช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างคะไบร์ทกับวิน
ช่วงนี้ครับก็มีถ่าย F4 ครับ
ครับ
ถ่ายทุกอาทิตย์อยู่เลยช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ แล้วก็มีครับ ครับไอโฟนอยู่ครับ
เหมือนกันเลยเนาะโอเค แล้วคิดถึงแฟนๆบ้างไหมอ่ะ
ไม่ได้เจอแล้วช่วงหลังแบบ
ใช่ครับ
ด้วยสถานการณ์มันก็ทำให้แบบว่าไม่ได้มาเจอกันแบบเยอะๆเหมือน
สถานการณ์ ครับ
แบบใกล้ชิดเนาะ
ช่วงก่อน แต่ว่าก็ยังดีครับยังมีไลฟ์แบบนี้ที่ยังได้แบบมาพูดคุยกันอยู่
ยังมีช่องทางออนไลน์ให้แบบได้พอได้เจอกันบ้างอย่างเช่นวันนี้ที่ลอรีเอะจัดให้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ขอบคุณเราเรียน
ครับ
คะ
มากๆเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วมีอะไรจะอ้อนแฟนๆไหมไหนๆวันนี้ก็คือแบบได้มาเจอแฟนๆผ่านไลฟ์แบบนี้แล้ว อ้อนเต็มที่เลย
สักหน่อยแล้ว
ครับก็จริงๆลอรีเอะนี่ก็บางเบาสบายมากเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อนะครับก็สามารถหาซื้อได้เลยครับ
ครับพูดขนาดนี้แล้วซื้อสิครับรออะไรครับ
<laughs>
ไบร์ทกับวินพูดขนาดนี้แล้วนะคะใครที่ยังไม่ซื้อกดลงรถเข็นเลยค่ะเพราะวันนี้นะคะซื้อครบ
ครับ
499 บาทเท่านั้นเป็น 200 ออเดอร์แรกก็จะได้เป็นหมวก bucket
ครับ
อ๋อคุ้มเลย
แล้วก็แมสที่เป็นลายเดียวกัน
มากครับ
อืม
ใช่คุ้มมากๆจริงๆแล้วก็ยังได้มีส่วนลด on top นะคะเป็น voucher ให้อีก 10% ด้วยเพราะยังไงสาวๆต้องใช้ทุกเดือนอยู่
โอ้
แสดง
แล้ว
ใช่ครับ
ว่าลด ทั้งลดทั้งแถมทั้งแจก
ใช่ครับคุ้มมากๆครับ
ใช่ค่ะทั้งลดทั้งแถมทั้งแจกและที่สำคัญเขาส่งฟรีทุกออเดอร์แบบไม่มีขั้นต่ำค่ะ
ก็ไม่รู้ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหน
อืม ใช่ ถูกต้องครับ
ต้องซื้อตอนนี้นี่แหละยิ่งวันนี้ไบร์ทวินมาช่วยขายแบบนี้ต้องซื้อแล้วนะคะวันนี้ไบร์ทวินเนี่ยก็มานั่งพูดคุยกับเราแต่ว่าจะคุยกันเฉยๆอ่ะมันก็จะธรรมดาไปปะ
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้มันจะดูธรรมดาไป
ครับแล้วเรานอนคุยไหมฮะจะได้ไม่ธรรมดาเอาโทษครับ
นั่งนี่ละ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะชอบแบบ เวลาไบร์ทวินได้ทำกิจกรรมทำ activity ร่วมกัน
เตะบอลไหม
เออก็ดีนะพี่เดี๋ยวเสร็จแล้วตีกอล์ฟต่อเลย
อาจจะไม่กว้างขนาดนั้น
เอาละครับเป็นยังไงครับพี่
<laughs>
วันนี้เราก็เลยมีเกมมาให้ไบร์ทวินได้เล่นกันแต่ว่า
เกม อ่า
อ่า
ได้
ก่อนจะเล่น
ครับ
ครับ
เกม
อืม
วันนี้ที่จริงไบร์ทแอบกระซิบพีพีมาก่อนแล้วว่ามีคำถามที่จะมาถามกับแฟนคลับแล้วถ้าใครที่ตอบถูกใจไบร์ทวินมากที่สุด
ครับ อ่าได้ อืม ครับ
ครับ
ก็จะได้รับของรางวัลจาก
อ่า
L'Oreal Super Ultra Slim ไปจำนวน10รางวัลนะคะรางวัล
ครับ
ครับ
ละ150 บาทนั่นเองคำถามคืออะไรอะคะ
อ่าครับผม คำถามคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บนโลกแล้วพรุ่งนี้โลกจะแตกเนี่ย
ครับ
วันนี้เราจะทำอะไรดี
อ่า
เอาขอแบบ create create ไม่เอาแบบว่าอยู่กับครอบครัวไม่เอานอนอะไรไม่เอาขอแบบ
อ่า
create create หน่อยนะครับ
ครับ
ถ้าอีกหนึ่งวันโลกจะแตกนะคะไบร์ทวินจะทำอะไรเป็นอย่างสุดท้ายดี
อ่า อ่าประมาณนั้นใช่ครับ
ใช่ไหม
อืมครับ
ประมาณนั้นเนาะตอนนี้แฟนๆก็คือคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะประกาศผลผู้โชคดีค่ะหลังจากจบไลฟ์นี้นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอบกันเข้ามาขอแบบ create เพราะว่าเดี๋ยวไบร์ทกับวินจะเป็นคนเลือกเอง
อืม ได้ครับ
ได้ครับ
ต้องเป็นคำตอบที่แบบโดนใจไบร์ทวินนะ ตอนนี้พร้อมเล่นเกมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมมากครับ
พร้อมมากนี่คือเตรียมยืนกันเลยอะใช่ปะ
ครับเออ
อะไรนะครับ
ก่อนที่จะเล่นเกมเรายังไม่บอกว่าเกมอะไรแต่ว่าก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยให้แบบข่มขวัญคู่ต่อสู้ดีกว่า
ครับ ผมขอ
ข่มขวัญ
ใช่
อืม
ศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นะ
ก็จริงๆเกมที่ผ่านมาทั้งหมดผมก็ชนะมาค่อนข้างจะเกิน 50%เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วครับดูจากสถิติครับผม
นี่คือมาด้วยสถิตินะคะใครทีมวินนะก็คือพิมพ์เข้ามาได้เลยว่าเป็นทีมวินวันนี้วินชนะแน่นอนจากสถิติที่เขาเคยแข่งมาส่วนไบร์ทล่ะคะ
ครับ
ปกติผมนอนน้อยครับแต่วันนี้ผมนอนพอครับผม
<laughs> วันนี้นอนมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ชนะแบบนอนมาเลย
ใช่ครับ โอ้ย โหไวมาก
<laughs> โอเคตอนนี้เกมของเราพร้อมแล้วไบร์ทวินเขาก็พร้อมกันขนาดนี้แล้วแต่เดี๋ยวแอบบอกหน่อยได้ไหมว่าถ้าใครแพ้
ครับ
ครับ
เออ
มีบทลงโทษด้วยนะ
โอ้
ได้ครับได้เลยครับ
ได้ฮะ
นี่เราไม่ได้แข่งกันแบบเล่นๆชิวๆนะคะ
เป็นปกติครับลงโทษเป็นปกติอยู่แล้วครับ
อ่านี่จริงจังนะเริ่มจริงจังแล้ว
ลงโทษเป็นปกติเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครแพ้ก็เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆเลยค่ะแต่ว่าจะลงโทษยังไงอุบเอาไว้ก่อนเดี๋ยว
ครับผม
ครับ
ค่อยมาบอกตอนแพ้แล้วกัน
ครับ ได้ครับ
เกมแรกของเราค่ะชื่อเกมว่า วาดอะไรทายให้ถูก
ยังไงเอ่ย
ปกติวาดรูปเก่งกันไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้
<laughs>
แล้ววินน่ะ
อ่าพอได้ครับผมว่าพอได้ครับ
พอได้นะเกมของเราก็คือเดี๋ยวเราจะเอากระดาษแปะที่หลังเพื่อนนะคะ
เออครับ
สมมุติไบร์ทวาดไบร์ทแปะหลังวิน
ครับ
เราให้วินทายว่า
พี่แปลว่ารูปอะไรใช่ไหมครับ
เป็นชายเป็นรูปอะไร
เออได้ครับ
อืม
ซึ่งจะให้ทั้งหมดคนละ3รูป
ได้เลยครับ
อืมได้ครับ โอเค
คนละ3รูปนะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราอุ๊ย เดี๋ยวเราจะมีบอกให้ว่าเป็นคำว่าอะไรบ้าง
ได้ครับ
ห้ามแอบดูนะ
อันนี้คือก็คือหันหลังแล้วก็วาดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ ครับได้
ใช่แต่เราต้องแนบไปเลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนอาจจะไม่
ครับเดี๋ยวไม่รู้สึกใช่ไหม
ได้ครับ
รู้สึก
ได้เลยครับ
ใครวาดก่อน
ใครก่อน
ผมวาดก่อนก็ได้
ใบวาดก่อน
ได้ครับ
ให้วินทายก่อน
นะคะ คำแรกเดี๋ยวขออนุญาตกระซิบกระซิบ
ได้ครับ
อ๋อ
เฮ้ย
อ่าก่อน
ยัง
ยังไม่รู้เลย
<laughs>
เป็นสัตว์นะคะ แอบบอก
เดี๋ยวว่าจะวางบนหลังเลยเอาไอ้รูปในกระดาษดูยังไม่รู้เลย <laughs> เหมือนหรือเปล่า มา
ไบร์ทบอกว่าไบร์ทเนี่ยไม่ถนัดวาดรูปเท่าไหร่
โอ้โหผมแทบไม่รู้สึกเลย
วาดใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะ
ว่า ว่า
เอาใหม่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 
ว่าอะไรมัน
คือไบร์ทวาดประมาณอันเท่านี้ วินอาจจะไม่รู้สึก
วงกลม
เก่ง
เอ่อ
ต้องใช้ความสามารถทั้งหมดนะคะศิลปะเกรดอะไรคะ
ไม่ค่อยส่งงาน
ถ้าใครตอบถูกมากกว่าเป็นคนชนะนะคะอันนี้ห้ามแกล้งเพื่อนนะ แต่เขาดูตั้งใจอยู่นะ
ครับไม่ตั้งใจจะยิ่งดูไม่รู้เรื่องครับ ไม่เหมือนเลย
อะไรอ่ะนี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เสร็จไหมคะ
ไม่รู้
เป็นสัตว์พยางค์เดียวค่ะช่วยวินแล้วกันเนาะเพราะว่า
แมวครับ
อันนี้ตอบยังคะ
ตอบครับ
ตอบว่าแมวถูกไหมคะไบร์ท
ไม่ถูกครับ
เฮ้ย
คำตอบคือ
คำตอบคือหมีครับ
ให้วินดูให้วินดูด้วย
โอ้โห โอ้โหทุกคน
<laughs>
แล้วมาอยู่บนโอ้โหขาวมาก มันขาวซะเหลือเกิน
ก็ดูเป็นหมีอ่ะ
มันเห็นไหมครับ
ก็ดูเป็นหมีอยู่
นี่
ใช่ไหม
ดู
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได
ยิ่งอยู่บนหลังผมอีกยิ่งไม่ได้เลยอันเนี้ย
้ <laughs> ไม่แต่เกมนี้มันยากมันแบบมันด้วยความที่มันใช้แบบปลายมันเล็กไงถ้าเกิดว่าเป็นแบบเอานิ้วมันยังรู้สึกกว่า
อ่า
ข้อแรกถือว่าผิดนะคะ
ครับ
ครับ
ต่อไป
อืม
เดี๋ยวผมไปหานะครับ
อ่ะ
อืม
คำแรกค่ะ
ครับ อ๋อโห มันช่าง
อันนี้เป็นอยู่ในหมวดหมู่ของธรรมชาติ
ครับช่างง่ายซะเหลือเกิน
ไม่ใช่สัตว์แล้ว
ธรรมชาติ
ง่ายมากเลยอันนี้เราจะไม่ยุติธรรมหรือเปล่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้
ง่าย
ให้ผมชนะบ้างเถอะครับ
<laughs> เพราะว่าวันนี้ชนะแบบนอนมานะ
โอ้โห
ตอบเลยไหมคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
หรือว่าที่จริงยังนอนไม่เต็มอิ่ม เป็นธรรมชาติหมวดหมู่ของธรรมชาติค่ะ
เสร็จ
ตอบค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หนึ่ง
เอ่อ
สอง
ต้นไม้ก็ได้ครับ
ต้นไม้เป็นคำตอบที่
<laughs> ผิดครับผม
ผิดค่ะคำตอบที่ถูกคือ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนั่นเองนะคะ
<laughs> นี
อั่นนี้ถือว่าสูสีนะวันนี้
สูสีครับสูสี
ครับแย่พอกันเลยครับสองคน
<laughs>
คำต่อไปค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อ่าแผ่นใหม่
เดี๋ยวให้ดู
อืม
ขอบคุณครับ
คำที่สองคำที่สองนะ
ได้นะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ยังอยู่ในหมวดของสัตว์นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์มากเลยน่าจะทายถูกถ้าใบวาดเหมือนอะ
เออครับ <laughs> เป็นการโชว์แบบศิลปะเบาๆวันนี้
อันนี้ก็เป็นสัตว์พยางค์เดียวนะคะใบให้ อันนี้วินแอบดูปะเนี่ย
ไม่ครับผม
ไม่ได้แอบดูนะ
เมื่อยคออยู่ครับพอดีผม คอมันตึงนิดนึง
นึกว่าแอบดู
โอ้ดูวาดเลยแค่นั้นไม่ต้องวาดก็ได้ครับ
ใบก็จะวาดตัวเล็กหน่อยเนาะมันถ่ายยากอะ เสร็จยังคะ
ครับ
โอ้โห
ตอบว่า ขอแอบดูอะ โอ้โห <laughs> ยาก <laughs> ตอบว่า
เป็นสัตว์เหมือนเดิมหมดสัตว์หมดสัตว์เดามาสักตัว
โอ้โห
อันนี้พี่ใบไปแล้ว
เอาเหรอครับอ่ะเดี๋ยวเติมให้อีกนิดเติมให้อีกนิดนึงเติมให้อีกนิดนึงอ่ะ
ม้าเรือนม้า
ตอบว่าอะไรนะ
ม้าครับ
ม้าเป็นคำตอบที่
ดูในจอดูไม่ออกอีกเหรอ
ไม่ออกคิดดูดิ
เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ผิดคำตอบที่ถูกคือ
ช้างครับ
โอ้โห
ช้างค่ะ
คือผมเห็นสี่ขาไงผมเลยคิดว่าเป็นม้า
เหมือนเนี่ยดูไงก็ช้าง
เออช้างก็ช้างเถอะ
ใช่ไหม
เงียบกริบ
คนน้อยในห้องคนน้อย
อ๋อโอเค อ่ะคำต่อไป
มาไปรับโจทย์มา
อ๋อ ครับ
วิอันนี้ง่าย ง่ายเลยอ่ะใช่คือไบร์ทต้องทายถูกแล้วอ่ะ
นะครับ ดวงอาทิตย์ผมยังไม่ถูกเลยนะครับ
<laughs> อันนี้อยู่ในหมวดเดียวกันเลย
ได้ครับ
ต้องทายถูกแล้วแหละอันนี้ คือใครวาดก็ต้องทายถูก
ถ้ารู้สึก
รู้สึกไหมคะ
ถอดเสื้อออกได้ไหม
อ่าเสร็จ
ถ้าถอดเสื้อนี่แฟนกรี๊ดนะ
ฮะ
<laughs> เสร็จละ
แฟนกรี๊ดนะ เสร็จแล้วค่ะ
easy
ตอบว่า
ต้นไม้ครับ
คือมันต้องถูกสักอันใช่ไหมถ้าตอบคำตอบเดิมอ่ะ
ไม่รู้
ถูกไหมคะวิน
ผิดครับ
อะไร
คำตอบที่ถูกคือภูเขา
ภูเขา
แล้วดูหน้าตาภูเขาของวินด้วย พอๆกับช้างเมื่อกี้อะไร
คือไม่เกมเนี้ยจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดวาดสวยเกินไปเนี่ยมันจะเดาถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีแบบทักษะในการเออถูกต้องครับผม
มันเป็นการแสดง เป็นการแสดงค่ะก็อย่างนี้แหละค่ะ
คือผมต้องทำให้มันแบบเทียบเท่าเทียบเท่า
เออ
เออ
โอเค
สรุปนี่คือยังไม่มีใครได้คะแนนเลยนะคะ อ่ะข้อต่อไป
ครับ
โธ
ใช้แผ่นเดิมก็ได้ครับเดี๋ยวใช้ข้างหลังนะ
่
ไปว่าสวยๆให้ดู
อันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของสัตว์นะคะวิน
อ่ามามา ครับ
หนึ่งพยางค์เหมือนเดิม แล้ววาดตัวเล็กมาก เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้โห
แอบดูเหรอแอบดูเหรอ
<laughs> คือไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอบว่า
นกแล้วกัน
นกเป็นคำตอบที่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ผิดครับ
<laughs> อะไรอ่ะ โอ้โหปลา
ปลานั่นเองนะคะซึ่ง3ข้อแล้วยังไม่ถูกเลย
เออ
เหลือโอกาสสุดท้ายของไบร์ท
แต่ช้างสวยอยู่นะ
อ๋อไม่มีใครชมก็ชมเองเนาะ
โอ้
อันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของธรรมชาติเหมือนเดิม
ครับต้นใช่ต้นไม้หรือเปล่าครับ
แต่ว่า <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าต้องเปลี่ยนคำตอบบ้างแล้ว
ต้องถูกสักรอบแล้ว
ได้ครับ
3ข้อนี้ไม่มีคำตอบไหนเป็นต้นไม้เลยค่ะ
พร้อมนะ
เออ อะไร
เสร็จยังคะ อันนี้ต้องตั้งใจวาดหน่อยข้อสุดท้ายแล้วไง
ใช่
ยากอยู่นะข้อนี้
ยากครับผมก็ว่ายาก
ยาก
อ่ะตอบเลย
ตอบว่าเป็นธรรมชาติค่ะ
น้ำตกครับ
น้ำตกเป็นคำตอบที่
โอ้โหยผิดครับ
คำตอบที่ถูกคือ
ดูดิ
แม่น้ำเหรอ
โห
อะไรอ่ะ
ทะเล
โห
ทะเลนี่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับว่าทะเลของผมเนี่ย
ช่วยกันดูหน่อยค่ะ ช่วยกันดูทะเลของวินหน่อยนะ
นี่ไงเป็นไงมีคลื่น
หนอน
ที่จริงอ่ะไบร์ทตอบว่าน้ำตกคือไบร์ทเก่งมาก
<laughs> ใช่ครับใกล้เคียงครับ
เก่งมากแล้วที่แบบวาดแบบนี้ลงมา
<laughs>
แล้วไบร์ทยังมีเค้าโครงในการตอบนะ
อ่า
ใช่ผมรู้สึกได้ถึงน้ำรู้สึกได้ถึงความชุ่มฉ่ำตอนที่น้องวาดครับ
คะ
โอ้โ
ผมก็เลย
แต่ว่าพอดูของจริงแล้ว
ห
ก็หนอน
แน่นอน
ถือว่าเกมแรกนะคะเสมอเพราะว่าไม่มีใครได้คะแนนเลยนะคะในเกมนี้มาถึงเกมที่สอง
ครับ
เมื่อกี้มึนไปหมดหรือยังคะ
อยากได้คะแนนแรกแล้วครับ
ยังครับ เออ
มีการแบบสะบัดคอเล็กน้อย
คอเป็นไรครับ
มา
<laughs> มาครับพร้อมครับ
เกมที่สองของเราชื่อเกมว่าฮะอะไรนะขออีกที
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อ่า
ขออีกที
เป็นไงครับ
เกมที่สองของเรานะคะเกมนี้เนี่ยจะให้หนึ่งคนใส่หูฟังเอาไว้
อืม
เราจะเปิดเพลงให้ฟังดังๆอยู่ในหู
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคนพูด
ครับ
เบาๆพอนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเขาได้ยิน
อ่ะ
พูดเบาๆแต่ว่าอ้าปากกว้างๆ
ได้ครับ
เพราะเดี๋ยวเขาต้องอ่านปากเราแล้วตอบว่า เราพูดคำว่าอะไร
ครับ
พอไหมคะ
งั้น
ใส่คนเดียวก่อนใส่ทีละคน
ให้วินเริ่มก่อนเลยก็ได้
คำแรกนะคะ มันจะมีสองหมวด
อืม
ให้ใบเลือกก่อนละกัน
ไม่
จะมีหมวดสัตว์กับผลไม้
ให้เอาผลไม้ให้วินแล้วกันครับ
เอาผลไม้ให้วินก็คือให้วินทายผลไม้เนาะ
ครับ
คำแรกค่ะพูดเบาๆนะแต่อ้าปากกว้างๆนะ รู้จักไหมเนี่ยวินจะรู้จักหรือเปล่าอ่ะ
รู้สึกโชคดีที่ไม่เอาผลไม้
อะไรนะครับ
<laughs>
เมื่อกี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใส่ไปใส่ไป
ใส่หูฟังไว้
มีหมวดหมู่ไหมครับ
ผลไม้ผลไม้
เขาเลือกเสร็จแล้วค่ะ
หมวดหมู่
ผลไม้ผลไม้ ครั้งเดียวนะคมคม
ฮะ
ยังไม่ได้พูด
ยัง
เหรอ โอเค มายงชิด
เก่งถูกได้หนึ่งคะแนนค่ะ
อ๋อ แตงกวา
อันนี้ผิด
ฮะ
เออผิดไปผิดไป
ผิดไปคำต่อไปค่ะ
องุ่น อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่คล้าย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ กล้วยโอ้ยอะไรวะอะไรวะ
อันนี้ห่างไกลไม่ได้ผ่านเลย
น้ำจิ้มไม่
ผลไม้
ผลไม้ เดี๋ยว อะไรปะปิ๊บปะปิ๊บอะไรอะ
อะไรเร็ว
เออพี่ดูป่าไม่ชัดเองพี่ขอโทษ
ปากอาจจะยังไม่เหมือน
ฮะ
ครับทีม ปะปิ๊บปะปิ๊บอ่ะไปตอบปะปิ๊บอ่ะ
ไม่รู้อะ
ยอมไหม
ยอมไหมยอมไหม
ฮะ อะไรนะ น้ำทิพย์ อะไรวะ
โอเคโอเคผ่านคำสุดท้าย
อันนี้ง่าย
ง่าย สับปะรด
เออ
ถูกอันนี้ได้ทั้งหมดกี่คะแนน
สองว่ะครับ
2 คะแนนใช่ไหมคะได้ทั้งหมด2 คะแนนใน5 คะแนนนะคะ
เย้
อย่างน้อยก็มีคะแนนอะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดคะแนนแล้ว
สุดยอดครับ
เฮ้ยเขาย้ายเพลงว่ะ
ต่อมาไบร์ทไทยเป็นหมวดของสัตว์นะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวขยับไปให้ดูฝั่งนู้น
โอ้
ครับ
คำแรกค่ะ
โห เสือชีต้า
พูดยังอ่ะ
พูดแล้ว
เสือชีต้า เสือชีต้า
เสือชีต้า
เอ้ยเก่งว่ะ
อย่าพูดดังดิเดี๋ยวเขาได้ยิน
อ้าวเขาได้ยินเหรอ นกแพนกวิน
ทำปากกว้างๆหน่อย
นกเพนกวิน
เฮ้ย
ถูก
แอบได้ยินแน่เลย ฮิปโปโปเตมัส
ฮะ
ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส
เอ้ยโอ้โห เก่งว่ะเก่ง ไก่แจ้ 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 ไก่แจ้ไงล่ะไก่แจ้ไก่แจ้ ไก่แจ้
ไม่รู้อ่ะข้ามได้ไหมครับข้าม
คำสุดท้าย
โห นกนางนวล นกนางนวล นกนางนวล
น้องนางนวล
เอ้ย เก่งว่ะ
ขออนุญาตกลับคืนสู่ตำแหน่ง
อะไรอะไรเมื่อกี้อะไรนะ
ได้ทั้งหมด4 เต็ม
เย
5 ค่ะ
้
ไก่แจ้
เย้
ไก่แจ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้ แต่ถือว่าเก่งมากๆนะเกมที่2นี้ใครเป็นคนชนะคะ ไบร์ทชนะ ซึ่งก็ถือว่านำอยู่1คะแนนถ้าสมมุติว่าเกมที่3วินชนะ
เย้ อ๋อ
ครับ
ก็คือเสมอ
ก็เสมอ ก็ไม่มีใครโดนลงโทษ
อืม
ก็โดนลงโทษทั้งคู่ดีปะ
ไม่
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่า วินแพ้ไบร์ทก็คือชนะเลยเพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายไบร์ทต้องชนะให้ได้
อ่าครับ อ่า
เสมอก็ได้ใช่ไหมครับ
เสมอได้โอ้พอ
โอเคได้ครับ
มองแบบต้องได้อะ ตอนนี้เกมสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ชื่อเกมว่ามิติลึกลับ
มีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตไหมครับ
มีอะไรที่กลัวไหมอะ
สัตว์ทุกชนิดครับ
ทุกชนิดเลยเหรอ
ที่ไม่ใช่หมาแมว
แมลงสาบ
โอ้โห
จิ้งจก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรอมีอะไรที่กลัวไหมคะไบร์ท
ไม่ได้เลย
กลัวแพ้ครับ
กลัวเลยนะ
กลัวแพ้ครับ
กลัวแพ้ มา
<laughs>
โอเคเกมนี้ของเรานะคะจะให้ไบร์ทกับวินเอามือล้วงเข้าไปในกล่อง
ครับครับซึ่ง ทุกอย่างมันมีหลายข้อป่ะครับ
มีหลายข้อ
แต่อยู่ในนี้หมดแล้วตอนนี้
ไม่อยู่ทีละข้อ
ออกมาทีละข้อโอเคได้ครับ
ใช่ค่ะล้วงเข้าไปปุ๊บใครตอบได้ก่อนรีบตอบเลย
ได้ครับ
ตอบถูกปุ๊บคือได้เลย1คะแนน
ได้ครับ
มาคนกลัวแพ้ยืนเลยค่ะ พร้อมไหมคะ
ฟ้องก็ได้ครับ
พร้อมนะ อย่างแรกที่อยู่ในกล่อง คือ
ไม้ของไก่
ไม่คนไก่
ถูกให้ใครอ่ะ ให้ใครอ่ะ
ผมพูดไม้ก่อน
ผมว่า ผมพูดจบก่อน
โอเค
เราจบพร้อมกันจบพร้อมกัน
ผมพูดเร็วกว่า ผมพูดเร็วกว่าเมื่อกี้ผมจบกว่า
เสมอไปข้อนี้เสมอ
เสมอ
เออ
เสมอ
ข้อนี้เสมอนะคะก่อนที่พิธีกรจะโดนนะคะเสมอ อ่ะข้อที่สองเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นของในกล่องก่อน ข้อที่สองนะคะ
เอามาเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ
ไม่ได้แหม ข้อแรกเสมอยังเหลืออีกสี่ข้อ
อ่าครับผม อ่าอ่าอ่า
อย่านะเดี๋ยวเขาเห็นนะเขาแอบดูอยู่นะ
เนี่ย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 
มีคนเขาอยากชนะนะคะ ข้อที่สองของเรา วินเห็นว่ามั้งเนี่ย
ยังครับยังยังยัง
โอ้ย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  เออ
ข้อที่สอง
มีน่ากลัวไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
คือ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฝรั่ง
อะไรอ่ะ
ยังไม่ถูก
มันฝรั่ง
ถูก
อะไรวะ
ไบร์ทได้นำไปก่อน1คะแนนนะคะในเกมนี้
ฝรั่ง
ขอกล่องด้วยค่ะ วินจะได้สักคะแนนไหมคะวันนี้
ได้แน่นอนครับผม
วินอาจจะไม่ค่อยรู้จักพืชผักผลไม้
ครับผมดูจากเกมเมื่อกี้ก็
เฮ้ย
ครับ
มายงชิดได้อยู่
เออ
มายงชิดไม่หมู น่ากลัวไหม ไม่
อย่าดิ้นนะ
อ่ามีแกล้งด้วย
ไม่ พี่อีทอยู่ข้างหลัง เฉยๆ
อ่ะค่ะพร้อมแล้ว เอามือใส่เข้าไปเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
ถูกข้าวโพดค่ะ ข้อนี้เป็นของวินนะคะข้าวโพด 1-1 แล้วตอนนี้ 1-1
เก่ง ผมมากับดวงครับวันนี้
เพิ่งได้หนึ่งเพิ่งได้หนึ่งก็คุยเลย
อืม
อ่ะโอเคมีอีกไหมคะสุดท้ายแล้วเพื่อเป็นการตัดสินข้อสุดท้ายนี้ใครตอบได้ก่อนก็คือชนะในเกมนี้
สุดท้ายแล้วครับ
อ้าว
ครับ
ไม่ได้มี5 ข้อครับ
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้ว
ทำไมอ่ะ
คืออันนี้สุดท้ายหรือว่าอันนี้สุดท้ายแล้วครับ
อันนี้สุดท้ายเหรอ
เสมอครับผม
อย่างนี้ก็เสมอ เสมอเหรอ
โอ้ เสมอก็ไม่มีบทลงโทษนะสิ
ยังไงนะ
เสมอ
ก็คือเขามี
อ๋อถ้าเสมอก็นี่วินโดนไงเพราะเกมนี้เสมอเกมที่แล้ววินแพ้ใช่วินแพ้
นี่หลอกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่เกมนี้เสมอเกมที่แล้ววินแพ้
ก็เป็นวินโดนลงโทษครับ
ใช่เหรอผมว่าไม่ใช่ครับ
ใช่ ใช่
<laughs>
งงเลยหลอกเก่งนะเนี่ย
สติเขาดีจริง
เพราะฉะนั้นนะคะผู้ชนะของเกมนี้คือ
ๆครับ
ไบร์ทนั่นเ
ครั
เย
บ
อง
้
ใน 3 เกมนะคะ ก็ถือว่าไบร์ทชนะไปตอนนี้อย่าดูจนเพลินนะคะไบร์ทเขานอนมา
นอนมาครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด love ด้วยให้กับทั้งผู้แพ้และผู้ชนะนะคะ
ครับ
แชร์กันเยอะๆนะ อยากให้คนเข้ามาดูเยอะๆมาเป็นกำลังใจให้กับไบร์ทวิน
ครับ แล้วก็ชอบเยอะๆด้วยนะครับ
ใช่ช็อปเยอะๆด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยลอรีเอะ Super Ultra Slim เขาโปรโมชั่นแรงจริง
ครับ
ครับคุ้มจริงครับวันนี้
จริงครับ
ๆคุ้มจริงๆค่ะช็อปครบ
ครับ
499 บาทเท่านั้นก็จะได้ฟรีเป็นหมวก bucket แล้วก็แมสผ้าลายเดียวกัน
ครับ
ซึ่งน่ารักมากๆ สุด cool เลยต้องบอกเลยนะคะ
ครับ
หรือว่าวันนี้เนี่ยใครที่ช็อปเท่าไหร่ก็ได้เราส่งฟรีให้แบบไม่มีขั้นต่ำนั่นเองค่ะ ยังไม่พอนะคะยังมี on top ให้เป็น voucher อีก 10% ด้วยทั้งลดทั้งถูกทั้งแถม อะไรจะขนาดนี้แล้วก็ทั้งมีไบร์ทวินมาช่วยขาย
ใช่เลยครับ
ก็ต้องซื้อแล้วล่ะค่ะอ่ะตอนนี้
อืมอันนี้คือบทลงโทษเหรอครับ
บทลงโทษค่ะ
อันนี้คือลงโทษคนแปะใช่ไหมครับแปะหมดเนี่ย <laughs> หรือว่าเลือกอันหนึ่งใช่ไหม
แปะหมดนี่แปะได้ทั้งตัวเลยนะ
เอ๊ะ
เลือกหนึ่งแผงก็แปะรวมๆก็ได้นะคะ
อ่ะ อันนี้แล้วกันครับน้องจะได้รู้จักผักผลไม้มากขึ้น
เหมาะมาก อันนี้คือเหมาะมาก ต้องแปะสติกเกอร์เสร็จแล้วก็คนแพ้ต้องนวดให้คนชนะด้วย
แปะตรงไหนครับ แปะตัวเหรอครับ
อ๋อได้เลยครับ
แปะหน้าดีกว่า แปะหน้า
ได้ได้ครับไม่ติดเลยครับ
ได้ไหมไม่ติดเพราะว่าชนะไง
โอ้แต่ผมติด
จะติดอะไรอ่ะ
หน้าใช่ไหมครับ
หน้าค่ะ
ได้ครับ
ติดได้เยอะๆเลยนะเรามีมาให้หลายแผงเลย น่ารักไหมคะ แฟนๆสามารถแคปโมเมนต์ดีๆแบบนี้เก็บเอาไว้ได้นะคะแล้วอย่าลืมนะเอาไปโพสต์เอาไปแชร์ที่ไหนนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้ว นี่
l o r i e X ไบร์ทวินนั่นเองค่ะจะได้ไปตามแฮชแท็กกันได้ง่ายๆนะคะ
ยิ้มหน่อย ทำงาน ทำงานเหรอ
น่ารักน่ารักไหม น่ารัก
นี่เหรอ อืม
น้อยไปติดน้อยไปไหมคะเนี่ย
โอ้โห ยังน้อยอีกเหรอครับผม อ่า เย
เย้
้
ดีไหมครับอันนี้เราจะแปะกันจนจบรายการเลยถูกไหมครับ
เราจะแปะกันจนถึงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ยังต้องนวดด้วยนะ
แค่นี้ดีกว่าครับ
อ่ะ
ได้เลยฮะ
นวดได้ไงครับ
คนแพ้นวดให้คนชนะจนกว่าคนชนะจะพอใจ
เอาว่า
เดี๋ยวเราถามคนชนะหน่อยโอ้โห
โอ๊ย
โอ้ย โทษทีครับหมอมือหนักไปหน่อย
ตกลงใครแพ้ใครชนะเนี่ย
กูพอใจแล้วพอใจขอโทษ
เราถามคนชนะหน่อยว่าบทลงโทษนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีครับ
เบาไปไหมคะ
ปกติครับอันนี้ปกติ
อ๋ออันนี้คือปกติ
อันนี้ปกตินะปกติ
ดีแล้วครับดีแล้ว
กำลังดีเนาะบทลงโทษของเราในวันนี้นะค
ดีแล้วครับเท่านี้ดีแล้วครับ ดีแล้วครับน่ารักครับ
ครับดีกว่าแช่น้ำแข็ง
ะ
ครับ
แช่น้ำแข็งหนักสุดแล้ว
อันนี้ก็แปะไว้ก่อนจนจบรายการเลยแล้วกันเนาะ
ร้องเพลงแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออก
ครับ โอ้โห ไม่ให้หล่อหน่อยเหรอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ดูดีครับความน่ารักครับผม
โอ้ ย
น่ารักไหมคะแฟนๆน่ารัก ก็เก็บโมเมนต์นี้ไว้นะคะแคปเก็บไว้ได้นะ ไปโพสต์ลงที่ไหนก็
ฮะ
ติดแฮชแท็กให้ด้วย Laurier X ไบร์ทวิน นะคะตามด้านบนนั้นเลย
ครับ
หรือว่าแชร์ไลฟ์แชร์คลิปนี้ไปที่ไหนก็ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ตามที่เราบอกกันไปว่าถ้าคนดูของเราอะค่ะถึง 10,000 คน
ถึงไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ถึง 10,000 คน ไบร์ทวินเนี่ยก็จะร้องเพลงที่เตรียมไว้
ครับ
ซึ่งเพลงอะไรไม่รู้
ได้ร้องได้ร้องไหมครับพอดีซาว
ดีใจดีใจหรือเสียใจ
ซาวหลายรอบเหมือนกันกลัวไม่ได้ร้อง
สลับกล้องให้หน่อยครับขอบคุณครับ
อ๋อ เขาซ้อมหลายรอบมากเลยนะ วันนี้ต้องได้ร้องนะคนดูเท่าไหร่แล้วคะทีมงาน เท่าไหร่นะ 40,000
ฮะ
คนดู 40,000 คนค่ะ
โอ
เอ๊ะอ้ย่างนี้ต้องร้องสี่เพลงไหมครับ
ยอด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 
ไม่ร้องครับ
ถ้า
<laughs> แกกลับบ้าน
เกรงว่าเวลาเราอาจจะไม่พอ ที่จริงก็อยากให้ร้องหลายเพลงแหละ
เห็นด้วย
40,000 คนแบบนี้ต้องบอกว่าแฟนๆของไบร์ทวินคือน่ารักมากๆตอนแรกวันนี้
ครับ
ครับ
เราตั้งเป้าไว้แค่ 10,000 คนก็คือแบบ
ใช่ครับ
ไบร์ทวินก็จะร้องเพลงแล้วอะ
ครับ
แต่คืออันนี้เข้ามาดูกันถึง 40,000 คนเลยทีเดียวนะคะ
ขอบคุณมากครับ ดูกันแล้วช็อปกันด้วยนะคะ
น่ารักดูกันแล้วช็อปกันด้วยนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นของเรา
ใช่ครับวันนี้คุ้มจริงๆครับ
คุ้มจริงๆ ซื้อครบ 499 บาทนะคะ แถมหมวก bucket กับแมสผ้าลายเดียวกันให้ น่ารักกรุบเลยแหละ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ วันนี้ยังได้ส่วนลด on top อีก 10% นะคะ จากคนที่ซื้อครบ 499 นะ ก็สามารถกดรับ voucher ได้นะคะ แล้ววันนี้ส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำ จะซื้อเท่าไหร่เราก็ส่งให้ฟรีด้วยค่ะ และยังมีอีก 8 รุ่นของลอรีเอะค่ะที่ลดถึง 40% ลดเกือบครึ่งอ่ะ
ครับ ครับ ลดเยอะมากครับ
ซื้อ 3 ห่อจากปกติ 225 บาท ก็จะลดเหลือเพียงแค่ 135 บาทเท่านั้นช่วยซื้อถือว่าเป็นกำลังใจให้ไบร์ทวิน
โอ้ลดเยอะจริง ครับผมใครใช้รุ่นไหนก็รีบไปเลือกเลยแต่แปดรุ่นคือลดเยอะมากครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่รุ่นนี้ก็จะมีหลากหลายความยาวตั้งแต่ 22.5 25 แล้วก็ 30 ก็คือได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
ซื้อตุนไว้ได้เลยสาวๆ ใช้ทุกเดือนอยู่แล้ว ซื้อวันนี้ถือว่า ซื้อเพราะไบร์ทวินด้วยก็ยังดี
ครับหนุ่มๆก็ซื้อพกไว้ให้เพื่อนพกไว้ให้แฟนก็ได้ครับ
<laughs> ครับผม
ใช่ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากนะซื้อพกไว้ให้เพื่อนพกไว้ให้แฟน
อ่า ใช่ครับน่ารัก ใช่ครับ
ครับ
เพราะเรื่องอย่างนี้บางวันมันแบบ
ดูแบบดูเป็นคนอบอุ่นดูแบบ take care คนอื่น
อืมอืม
ครับ
เดี๋ยวนี้ผู้ชายอ่ะซื้อผ้าอนามัยเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับ
ใช่ใช่
ครับใช่ครับ
เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะวัน
ครับ ครับ
สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด
จนกว่าคนชนะจะพอใจ เดี๋ยวเราถามคนชนะหน่อยโอ้โห
โอ๊ย สวัสดีครับหมอมือ
ตกลงใครแพ้ใครชนะเนี่ย
หนักไปหน่อย
ตากูพอใจแล้วพอใจแล้วขอโทษ
<laughs>
ก็
ก็ไม่รู้ทำไมก็ไม่รู้ทำไม ก็ไม่รู้ทำไม